ตอนนี้นะคะเรามาที่โรงแรมเขาเรียกอะไรนะตรงเนี้ยแกน
Four Seasons
โฟร์ซีซั่นออกแกนโฟวิงตลอดเลยเมื่อกี้ไปผิดโรงแรมค่ะเลยมาช้าวันนี้นะคะเราจะมาแต่งหน้าน้องเจ้าสาวนะคะหวานๆนะคะใสๆไหนดูชุดสิคะคุณน้องขาชุดสีชมพูนะคะอันนี้ชุดน้องเจ้าสาวนะคะอันนี้น้องเพิ่งเรียนจบ
เป็นป้าของเจ้าบ่าวค่ะ
ว้าย <laughs> เป็นป้า
ของเจ้าบ่าว
ของเจ้าบ่าวเฉลยความจริงแล้วเราจะมาแต่งให้เบลเป็นน้องเจ้าสาวกันไปเลยสิคะช็อกมาก คนที่ยืนอยู่ตรงนี้ใครอะคะ
น้องบุ๊กค่ะลูกชาย
น้องลูกชายน้องบุ๊คใครที่จะจีบนะคะหมดสิทธิ์นะคะเพราะเขามีลูกมีผัวแล้วนะคะ
หมายถึงน้องบุ๊กมีลูกมีผัวแล้ว
ไม่ใช่
เธอเรียกคุณแม่ว่าน้องได้อย่างไรไม่
ก็ดูหน้าสิเรียกตามหน้าสิอย่าเรียกตามอายุ
คุณแม่คะถ้าเมียผมเรียกคุณแม่ว่าน้องนี่คุณแม่โกรธไหมครับ
ก็โกรธค่ะ
นี่ไงเห็นไหม
กูเรียกแม่เหมือนเดิมก็คุณแม่ค่ะ
<laughs>
<laughs> อย่างนี้เหรอคะ
ค่ะ
ค่ะคุณแม่ค่ะหน้าเด็กมาก ตอนนี้นะคะเราแต่งพี่หงเนี่ยไปมากกว่า 50% แล้วนะคะรอปุ้ยเนี่ยทำผมให้เสร็จนะคะแต่งหน้ารอปุ้ยนะคะใครนะคะที่มีปัญหาว่าเนื้อตาเยอะค่อนข้างตาบวมเราก็ติดสกอตเทปเพื่อที่ว่าให้ตาไม่บวมนะคะปัดอายแชโดว์ก็ปัดอย่างเงามากมันจะทำให้ยิ่งตาบวมขึ้นให้ปัดแต่เฉพาะใต้ตาหัวตาเล็กน้อยพอนะคะ
แต่ตอนนี้คุณแม่สวยเหมือนพิธีกรรายการที่เธอชอบดูเลยรายการข่าวดาวกระจายอ่ะ
คิดไม่ออกอย่ามาคุยกับกู นาเดีย น้องนาเดียนิมิตวานิชนะคะ
เขายังอ่านข่าวอยู่เหรอคะ
อืม
เขามีผัวรวยไปแล้วค่ะ
เขามีผัวไปแล้ว
ผัวหนูไม่รู้เรื่องอะไรเลยค่ะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมจะไม่รู้จักไงคะเพราะว่า
ใช่ แต่งตาเสร็จแล้วจากสาวหมวยหมวยธรรมดาตอนนี้เป็นสาวเกาหลีชื่อน้องคันไตฮีเรียบร้อย ชื่อนี้โอเคไหมคะคุณพี่ไม่โอเค
ไม่โอเค อะไรคะคุณ
ชื่อภาษาเกาหลีนะคะคุณพี่
แต่ฟังมันแปลกๆค่ะ
อ๋อมันฟังแล้วแปลกๆเป่งๆนะคะหน้าพี่เขาสวยนะคะคุณแม่ก็สวยจริงๆไม่อยากเรียกคุณแม่เลยนะเพราะหน้าเด็กมากอุ้ยสวยใสมากการแต่งหน้าของเราเนี่ยมันก็จะเป็นเคส by เคสไปนะคะหลับตานะคะถ้าเกิดว่าสุขภาพผิวค่อนข้างดี MadamPam ก็จะไม่ลงหนาแต่ปัญหาของคนส่วนใหญ่เนี่ยอยากลงผิว glow ผิวสวยแต่แบบว่าบางคนก็มีปัญหาเรื่องผิวเราก็ต้องแบบว่าทาหนงทาหนาบางทีเนี่ยถ้าลูกค้าเรื่องมากใครอี MadamPam เทกลับบ้านเลยนะคะเชื่อไหมคุณวิทย์
เชื่อ
ปุ้ยเชื่อไหม
เธอบอกว่าไงนะ
พี่คะแต่งเองเถอะค่ะ แต่งเองค่ะแต่งเองไปเลยสิคะ
คุณแม่เชื่อไหมครับ
เชื่อค่ะ
วันนั้นเนี่ยเคสคลินิกศัลยกรรมให้หนูไปแต่งหน้ารีวิวคลินิกเรื่องมากค่ะเรื่องมากนะไม่ไปแล้วค่ะ
<laughs>
ยกเลิกค่ะเทค่ะบอกรำคาญค่ะไม่ทำแล้วค่ะทำงานไม่มีความสุขเลยค่ะลุงลังค่ะเมื่อตะกี้พี่หงก็โทรไป บอกว่าน้องแพมคะห้องข้างๆก็ทำผมแต่งหน้าเสร็จหมดแล้วอะค่ะอีแพมตอบว่าไงรู้ไหมคะ
ตอบว่าไงครับ
ตอบว่า
ก็ช่างหัวมันสิ
ช่างหัวมันค่ะ
ก็ช่างหัวมันค่ะ
ก็เลยตกใจนิดหนึ่ง
พี่หงขนลุกเลยว่ามาช้า
ว่ามาช้าแล้วยังมาตอบเราแบบนี้อีก
นะคะ
เราก็เลยนั่งสงบสติ
แล้วตอนนี้อารมณ์โอเคไหมคะคุณพี่
ทำใจตั้งแต่
ตั้งแต่จองแล้วใช่ไหมคะอาการนี้คืออาการชินนะคะ
จองแล้วค่ะ อาคารชินเพราะว่าดูไลฟ์ก็ต้องรู้ว่า MadamPam เป็นคนยังไง
ใช่เลวทั้งนอกจอและในจอนะคะ
เป็นคนเสมอต้นเสมอปลาย
เสมอต้นเสมอปลายปุ้ยคะผมเสร็จยังคะฉันแต่งหน้าเสร็จแล้วนะ
เดี๋ยวพี่ถ่ายชุดใส่ชุดแล้วก็ถ่ายรูปกับมาดามอ่ะ
ได้สิคะอุ้ยตายแล้วหวานมาก
อืมสวยมากเลยครับ
ดูสิน้องก็เป็นสาวเกาหลี
เอาอีกแล้ว
น้องก็เป็นสาวเกาหลีแต่งหน้าแล้วดูเด็ก
เรียกตามหน้าตา
เรียกตามหน้าตา
เรียกตามหน้าตาใช่ไหม
ค่ะ
ป้ารีบแต่งหน้าเร็วป้า
<laughs> นี่คือการลดสถานะจากผัวเรียกเมียเป็นเรียกป้า
<laughs> เปลี่ยนใหม่
หลานกับป้าไม่ควรมีเพศสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน
ยายอย่ามาสอนผมยาย <laughs> โอเคไหม
เอาเป็นยา
เป็นยายมึงก็ไม่สมควรที่จะมีเพศสัมพันธ์ด้วยกันดังนั้น
โอ๊ย ทวดก็อยู่ส่วนทวดไป โอเคไหม
กราบตีนกูเดี๋ยวนี้
<laughs> บันเทิงไหมครับคู่ผม
บันเทิงค่ะ
ค่ะ
<laughs>
บันเทิงได้แต่มึงต้องแต่งหน้าด้วยแบมนะคะ ระวังขึ้นด้านบนนะคะ
คุณแม่ครับมีเรื่องจะปรึกษาครับคือเพื่อนแพมเนี่ยเขามีลูกและเขาสอนให้ลูกเรียกแพมว่าลุง
หนูขนลุกไปหมดเลยค่ะไม่ให้เกียรติซิลิโคนบนหน้าอกหนูเลย
ไม่ เรียกชื่อเก่าด้วยลุงทอม
นะ เรียกลุงทอม แล้วพอเสร็จปุ๊บไปแถวบ้านนี่คือแบบว่างงมากเอาไหว้ลุงซะอีเด็กก็งงหันซ้ายหันขวาลุง
<laughs> ลุงทอม
ลุงทอมไม่เกรงใจซิลิโคนบนหน้าอกเลยคุณแม่ขาหนูควรทำใจหรือว่ากลับมาอยู่กรุงเทพเหมือนเดิมดีคะ
กลับมาอยู่กรุงเทพ
นะคะอันนี้คือคำสอนจากคุณแม่แม่ขาแล้วหนูควรกลับไปอีกไหมคะ
ไม่ควรค่ะ
ไม่ควรนะคะ
ถือว่าดูถูกไม่ให้เกียรติค่ะ
แล้วควรตีเพื่อนแพมหรือตีลูกเพื่อนแพมดีครับ
ไม่กูตีทั้งแม่ทั้งยายเลยนะคะแม่มันบอกไม่เท่าไหร่ยายบอกว่าให้เรียกกูว่าลุงนะคะดังนั้นกูต้องทุบค่ะทุบให้หลาบให้จ
<laughs>
เดี๋ยวเด็กสับสน
ำเดี๋ยวเด็กสับสนมีอยู่บางคนนะไปเดินห้างแฟชั่นไอแลนด์เขาก็จะบอกว่าน่ะแน่แน่แม่กระเทย <laughs> ไปต่อไม่ถูกเลย <laughs> เด็กสมัยนี้รู้เยอะนะคะ
ไม่ชิน
ไม่ชิน
ดูซิขัดขวางความสวยแม่
ตอนนี้นะคะโดนตัดออกจากกองมรดกละหนึ่งนะคะ
<laughs>
ตอนนี้นะคะเราแต่งพี่หงเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะให้พี่หงเนี่ยได้ดูกระจกเมื่อกี้พี่หงบอกว่าไงรู้ไหมคะเราต้องแต่งให้สวยน้อยกว่าเจ้าสาว เพราะอะไรเพราะคือการให้เกียรติเจ้าสาวใช่ไหมคะ งั้นพี่จ้างหนูมาทำไมล่ะคะ <laughs> จะจ้างหนูมาทำไมล่ะคะหนูนึกในใจนะพี่หงขาแต่งก็ต้องแต่งให้สวยสวยก็ต้องสวยให้สุดนะคะถ้าสวยไม่สุดก็หยุดอยู่ที่บ้านนะคะอย่ามางานค่ะถ้าเกิดว่าใครว่านะเดี๋ยวหนูไปตบให้นะคะใครบอกพี่ไม่สวยเนี่ย
แต่เวลาคุณแม่อมยิ้มคุณแม่สวยมากเลยครับ
ใช่ไหมเอาละค่ะเนื่องจากความใส่ใจของเรานะคะวันนี้เนี่ยถามว่าทำไมต้องมีช่างทั้งสองคนนี่คือความใส่ใจของ MadamPam นะคะพี่อ่ะจ้างหนูอ่ะหนูให้อีคนนี้ 2,000 คนนี้ 2,000 ก็คือเหลือเท่ากันหาร3นะคะ
เหรอ
<laughs> อยากจะแบบว่าให้ทำแล้วให้สวยที่สุดพี่หงอยากดูกระจกไหมคะ
ค่ะ
อยากใช่ไหมคะถือนะคะตั้งแต่ลูกชายมาบอกว่าแปลกๆเนี่ยใจหายไปแล้วหนึ่งนะคะ ชอบไหมคะ
พี่ว่ามองแล้วเหมือนต้อมมากกว่าต้
ต้อมไหนคะ
ต้อมรัชนีกร
อมรัชนีกร
หนูถามว่าสวยไม่สวยค่ะ
<laughs>
สวยค่ะแต่ว่าตรงนี้เงาไปหน่อยนึง
อ๋อไม่ค่ะแสงอ๋อน้องกายปิดไฟตรงนี้หน่อยค่ะ
อ๋อเหรอ
ได้ค่ะ
อ๋อ
ข้างๆหนูใส่เพื่อให้ดูตาแบ๊วๆนิดนึง
อ่ะ
เหมือนคุณทับทิม
เมื่อกี้ฉีดยา
เกาหลีเกาหลี
บอกว่าเป็นอีกแบบหนึ่งตอนนี้เหมือนทับทิมแล้วค่ะ
มีความเกาหลีอะแม่แบบตาแบบเฉียวเฉียวหวานหวาน
ยังไม่ได้ใส่คอนแทคเลนส์ด้วยนะเนี่ย
อ๋อมีคอนแทคเลนส์
หมายถึงไม่มีนะเนี่ย
อ๋อ
อ๋อ
ตกใจคิดว่าแต่งหน้าเสร็จแล้วจะไปใส่
น้องเขาบอกว่าน้องเขาบอกเหมือนเกาหลีตาไม่ได้ใส่คอนแทคเลนส์
อ๋อไม่ตอนนี้คือสวยนะคะท่านผู้ชมคะช่วยตัดสินถ้าสวยกด1ถ้าไม่สวยด่าอีสองคนนี้ค่ะแล้วถ้าเกิดว่าใครชมว่าสวยก็บอก MadamPam แต่งนะคะแต่ถ้าใครบอกว่าไม่สวยบอกอีปุ้ยแต่งนะคะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
น่ะสวยเป๊ะเวอร์เห็นไหม
โอ้ช็อตนี้เป็นเจ้าหญิงเลยครับ
ก็บอกแล้วไงน้องเจ้าสาว
เห็นอะไรที่เป็น
ขอบคุณพี่หงมากๆนะคะ หรือคุณแม่หงนั่นเอง หน้าเด็กกว่า MadamPam อีกนะคะ ดังนั้นเนี่ยจะเป็นคนสวยเหมือนกันไม่ได้ <laughs> ขอบคุณพี่หงจริงๆค่ะ ขอโทษด้วยนะคะที่มาช้านะคะเขาแต่งเสร็จแล้วก็ช่างหัวมันนะคะ
จ้า
<laughs> แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ